สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ คลิปนี้คลิปพิเศษ ดาวศุกร์ย้ายราศี นะครับ แปด เมษายนถึง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะ ตรงกับดวงชะตาของท่านเพียงไหนอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นขอฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ่ะ ชาวลัคนาราศีตุล อันเนี้ยดาวศุกร์ถือว่าตรงตัว เพราะดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของท่าน ดาวศุกร์นะครับ เป็นดาวประเภทสุภเคราะห์ เป็นดาวตัวแทนของความดี ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของข้าวของเงินทองเครื่องใช้ ของสวยงาม ศิลปะ และเขาเรียกว่าสิ่งดีงามสวยงามต่างๆ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องพวกนี้ ลัคนาราศีตุลดาวศุกร์คือดาวประจำตัวครับ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นครองราศีตุลและครองที่ราศีพฤษภ ดาวศุกร์โคจรเข้าราศีพฤษภ แปด เมษายน เข้าสู่ภพมรณะ ฟังว่ามรณะก็ชักจะไม่ค่อยดีนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ต้องตกอกตกใจ ชาวลัคนาราศีตุล ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวศุกร์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเขาถือว่าเข้าบ้านตัวเอง เมื่อดาวเข้าบ้านตัวเองจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความมั่นคง ฉะนั้นอย่าไปทายว่าไอ้ดาวศุกร์เข้ามรณะ โอ้โห จะเป็นจะตายจะเสียหายจะเจ๊งจะจากไปไม่ใช่ครับ มันหมายถึงสิ่งที่อึดอัด หมายถึงสิ่งที่ทำอะไรไม่ได้ดังใจ เป็นช่วงรอบชีวิตของปีที่จะเข้ามาสู่จุดสิ้นสุด แล้วกำลังจะเริ่มต้นใหม่ ชัดเจน เพราะมันเป็นเกษตร พอเป็นเกษตรมันก็คือความมั่นคง จริงอยู่ครับ ภพมรณะความหมายถือว่าเป็นทุสถานภพหรือภพที่ไม่ดี แต่อย่าลืมว่าเป็นเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวประจำตัว ฉะนั้นภพมรณะก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของชาวลัคนาราศีตุล ซึ่งตรงนี้มันจะไปแสดงออกในเรื่องของเกี่ยวกับความคิดนิสัยใจคอนะ ฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลมักจะมีเซนส์ เพราะอะไรดาวประจำตัวกับดาวมรณะเป็นดาวดวงเดียวกัน มักจะมีเซนส์มักจะรู้ล่วงหน้ามักจะมีเหตุการณ์อะไรที่เขาเรียกว่า คิดอ่านปรับเปลี่ยนได้ทันท่วงทีตลอดเวลาแก้ไขสถานการณ์เก่งเป็นอย่างนั้นไหมชาวลัคนาราศีตุล เพราะหนึ่งลัคนาราศีตุลเป็นธาตุลม นะและดาวประจำตัวกับดาวมรณะดันเป็นดาวดวงเดียวกันเนี่ยเป็นคนที่คิดอ่านทำอะไรแคล่วคล่องว่องไว คิดอ่านอะไรมักมีสัญญาณหรือสัญญาณอะไรมาแบบล่วงหน้าเพื่อให้แก้ไขในสิ่งที่เขาเรียกว่าจะผิดพลาด ได้ทันท่วงที ดาวศุกร์โคจรเข้าภพมรณะเป็นเกษตร ให้ทายดีครับ เนี่ยให้ทายดี หนึ่งก็คือเรื่องอย่างที่บอกไปเกริ่นหน้านั้นแล้วว่า สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาสิ่งต่างๆที่คาราคาซังสิ่งต่างๆที่อึดอัดคับข้องใจ มันจะจบในช่วงนี้ แล้วดาวศุกร์ นอกจากจะเป็นเกษตรแล้วยังเข้า สู่ฟังก์ชันที่เรียกว่าดาวประจำเมือง ดาวศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าดาวประจำเมืองตั้งแต่โบราณกาลและไม่ใช่แค่วัฒนธรรมไทยไม่ใช่แค่ไทยที่เรียก ตั้งแต่สมัยยุคบาบิโลน นะเขาเรียกว่าเทพีอิสตาก็คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของเทพเทพีอิสตาซึ่งถ้าเกิดว่าดาวศุกร์ขึ้นคือดาวประจำเมืองมองเห็นดาวประจำเมืองเมื่อไหร่แสดงว่าท้องถิ่นแถวนั้นจะเจริญรุ่งเรืองและมีความดีงามเกิดขึ้น ฉะนั้นดาวประจำตัวเป็นเกษตรแถมยังเพ็ญได้ตำแหน่งดาวประจำเมืองซะด้วยถือว่าสวยงามมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุล มันเป็นดาวประจำเมืองยังไง ดาวศุกร์ อยู่ห่างจากดาวอาทิตย์ได้สามราศีนะเขาเกาะเกี่ยวถึงกัน งั้นเมื่อดาวศุกร์อยู่ห่างจากพระอาทิตย์สามราศีเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีแสงมันเพ็ญได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ทำให้ดาวศุกร์มันส่งแสง พอดาวศุกร์ส่งแสงเนี่ยมันจะมีสองแบบ แบบแรกเราเรียกดาวประจำเมืองจะเห็นได้ในช่วงหัวค่ำ แบบที่สองเราเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์เราจะเห็นในช่วง รุ่งสาง นะ หัวค่ำเห็นยังไงตอนหัวค่ำดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นี่ไงพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีมีนก็คือตอนเช้าเที่ยงก็ประมาณมิถุน เย็นหกโมงเย็นก็ประมาณกัน นะ เที่ยงคืนก็ประมาณธนูฉะนั้นเห็นไหมจังหวะที่จะเห็นดาวศุกร์ได้ก็คือต้องอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็ประมาณเนี่ยหกโมงทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยประมาณนี้นะครับก็จะเห็นอันนี้โดยประมาณนะ ต้องต้องไปคำนวณเวลาอีกทีว่าจะเห็นชัดแล้วก็อยู่ที่ภูมิประเทศภูมิอากาศด้วยฝุ่นเยอะก็อาจจะลำบากสักนิดหนึ่งนะแต่ดังกรณีแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ดาวศุกร์จะมีแสงแล้วเวลาเห็นในช่วงนี้ก็จะเห็นในช่วงสองทุ่มสามทุ่ม นะ เที่ยงคืน นะ ตีสองตีสามตีสี่เนี่ยจะเห็นอีกรอบหนึ่งแต่ว่าแต่ว่ามันจะไม่พร้อมกัน นะครับถ้าเกิดว่าดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งที่ราศีมังกรเนี่ยจะเห็นตอนช่วง เที่ยง ตีสามตีสี่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เนี่ยพอถึงมีนก็เช้าวันใหม่ เป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นการที่จะเกิด ดาวประกายพฤกษ์นั่นต้องให้พระอาทิตย์เนี่ยแซงหน้าดาวศุกร์ไปข้างหน้า <laughs> เป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะ ดาวศุกร์เพ็ญดาวประจำเมืองดาวประจำตัว ก็พูดง่ายๆชีวิตท่านแน่นอนครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การโยกย้าย แต่การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครั้งนี้ จะ ส่งเสริมดวงชะตาให้มองไปว่าเกิดทิศทางที่ดีใครที่กำลังเปลี่ยนงานใครกำลังโยกย้ายงาน นะถือว่าทิศทางโอเค งานเก่ามีปัญหาเบื่อขี้หน้ามันไม่อยากเจองานหนัก ไม่ได้ทำงานที่ถนัดไม่มีความรับผิดชอบใดๆอะไรต่างๆนานาอึดอัดกับสภาพแวดล้อมที่ตัวเองเป็นอยู่มันจะจบ มันจะจบในช่วงนี้ แล้วก็ไปลุยต่อข้างหน้า นะ แต่มองทิศทางให้ที่ใหม่ดีกว่าครับ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวดาวศุกร์ย้ายแปดเมษายนใช่ไหมเดี๋ยวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีเมษเล็งลัคนามีตำแหน่งเป็นราชาโชค ทิศทางมันดูดีครับ มองไปข้างหน้าเวลามองดวงมองดาวก็ต้องมองภาพรวม ซึ่งตรงนี้ ดวงชะตาเดือนเมษาผมได้ทำไว้ให้แล้วติดตามกันได้ นะครับเดี๋ยวพอใกล้ๆจบคลิปดูคลิปให้จบนะเดี๋ยวคลิปดวงเดือนเมษาก็จะขึ้นมาให้ท่านได้พิจารณากันต่อไป แต่ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ คลิปนี้ขออนุญาตทายดาวศุกร์เน้นที่ดาวศุกร์นะเรื่องราวมันก็จะไม่พ้นกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเดินทางแล้วก็ตัวตนของท่าน ตัวท่านก็ต้อง transform ต้องเปลี่ยนแปลง นะเปลี่ยนแปลงบุคลิกเปลี่ยนแปลงลักษณะ การทำ อะไรต่างๆอะไรซ้ำๆเดิมๆเนี่ยเป็นช่วงจบเป็นช่วงที่ต้องต้องเปลี่ยนต้องเลิก เข้าใจไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเคแล้วทิศทางชีวิตในเดือนเมษาในพฤษภาดูดีครับอย่างน้อยปีนี้ทั้งปีดาวพฤหัสบดีจะโคจรมาเป็นราชาโชคชัดเจนมาก ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อย่าไปมองว่าตกอกตกใจกลัวนะด้วยความที่มันเป็นภพมรณะ และจริงๆอ่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เปลี่ยนแปลงแบบยาว เพราะดาวมฤตยูเห็นไหมก็มาอยู่ในเรือนศุกร์เรือนมรณะเช่นเดียวกันงั้นมฤตยูเนี่ยความหมายของเขาคือการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แถมยังเข้าภพมรณะแปลว่าสิ่งอะไรที่ก็ตามเนี่ยชีวิตของท่านเนี่ย มันจะพลิกและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น เพราะดาวมฤตยูเขาเข้ามาอาศัยดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวดีเป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์ ฉะนั้นมฤตยูเขาก็ต้องสวมบทอะไรเขามาอยู่บ้านคนดีอ่ะ ใช่ไหม เขาก็ต้องดีไปด้วยฉะนั้นอย่าตกอกตกใจมฤตยูตกมรณะดาวศุกร์ตกมรณะโอ้โห ไม่ถึงขนาดนั้นครับนี่ลัคนาราศีตุลมันต้องคิดนี่คิดนี่ แล้วก็ดวงตอนนี้ก็ถือว่าเนี่ยชัดเจนในเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเสริมเข้าไปอีก เสริมตรงจุดไหน ขออนุญาตไปดาวอื่นสักนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพนั่นก็คือดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินเข้าธาตุลมธาตุลมคือการเปลี่ยนแปลงอยู่ไม่นิ่ง ดาวอังคาร ดาวการเงินของท่านก็เข้าธาตุลมเข้าภพดีนะภพสุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเห็นไหมฉะนั้นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง เกณฑ์การปรับเปลี่ยนเกณฑ์การจบปัญหาฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลนะถ้าท่านกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจ อยู่ในช่วงที่จะเอายังไงจะอยู่แบบเบื่อเบื่ออยากๆเดิมๆหรือจะกล้าเสี่ยงในการที่จะ เขาเรียกว่าลุย ก็ ตรงคลิปนี้ในภาพรวมผมขออนุญาตแนะนำนะลุยไปเลยนะกล้า นะครับการเปลี่ยนแปลงในตอนแรกมันอาจจะต้องติดขัด เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นมันมาพร้อมกับการสูญเสีย การที่จะกล้าจากออกจากคอมฟอร์ต โซนเดิมๆในชีวิต อะไรที่มันได้แน่ๆถึงแม้จะไม่พอใจมันอุ่นใจครับแต่ ถ้าเรามีการวางแผนที่ดี เรามีทิศทางที่ชัดเจนมีความมุ่งมั่นมีแรงปรารถนาในการก้าวหน้าไปสู่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมั่นคง อย่าไปกลัวครับ อย่าไปกลัว เพราะแน่นอนมันต้องมีเกณฑ์การสูญเสียแต่เสียแล้วมันคุ้มลุย ไปเผชิญโชคไปลุยต่อข้างหน้าเพราะดาวอื่นๆก็ส่งเสริมดวงชะตาแล้วบ่งบอก เราจะเปลี่ยนเองหรือให้ชีวิตเปลี่ยนเราล่ะ ถูกไหมครับ เราเปลี่ยนเองเรากำหนดเองเราวางแผนเองกล้าตัดสินใจรับผิดชอบเอง นั่นมันชัดเจน แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยน ก็ไม่แน่ครับชีวิตมันอาจจะเปลี่ยนให้เรา เพราะผมดูจากดวงจากดาวแล้วยังไงมันหนีไม่พ้นการเปลี่ยนแปลงทีนี้การเปลี่ยนแปลงแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนแค่เปลี่ยนหน้าที่การงาน ดีไม่ดีเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นอ่าใช่ไหมบางคนเปลี่ยนแปลง จากบริษัท เดิม ออกไปทำอย่างอื่นบางคนออกจากที่เดิมไปทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง เป็นไปได้ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าชีวิตของท่านในช่วงนี้ เรื่องราวอะไรมันเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงแล้วผมเชื่อว่าชีวิตจะดีครับนะเหนื่อยหน่อยแล้วก็ต้องยอมแลก จะบอกว่าไม่เสียเลยไม่ได้ครับ ภพมรณะก็แปลว่าสูญเสียด้วย มันก็ต้องเสียของเก่าอ่ะเพื่อที่จะเอาของใหม่ สูญเสียงานเก่าเพื่อจะได้งานใหม่ มันต้องแลกกันครับ แล้วก็สูญเสียชีวิตแบบเดิมๆเก่าๆรูปแบบชีวิตการดำเนินชีวิตแบบเก่าๆเพื่อไปสู่เป้าหมายการดำเนินชีวิตแบบใหม่ๆครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็ฝากไว้ประมาณนี้นะขอให้ท่านเตรียมตัวและกล้าตัดสินใจ ทิศทางผมให้ความเชื่อมั่นว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับนะกลับร้ายกลายเป็นดีนะดวงแบบนี้ไม่ถือว่าเสียหาย ดาวศุกร์เข้าเรือนมรณะแต่เป็นเกษตราธิบดีมั่นคงชัดเจนเปลี่ยนแล้วดีครับสวัสดีครับ